วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี พระราชทานภัตตาหารเพล ถวายแด่พระภิกษุสามเณรวัดสามพระยา จำนวน แปดสิบ รูป คณะสงฆ์วัดสามพระยาขอน้อมถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอจงทรงพระเกษมสำราญสมบูรณ์ด้วยพระอนามัย ขอจงทรงพระเจริญด้วยพระราชอิสริยยศเดชานุภาพ ขอจงทอดพระเนตรเห็นแต่กิจการอันเจริญเป็นนิตยกาล และขอพระองค์จงเสด็จสถิตยืนนานในพระราชมไหสวรรยธิปัตย์ปกครองราชสีมามณฑลให้สมบูรณ์สมพระราชประสงค์จงทุกประการเทอญ ขอถวายพระพร ขอขอบคุณ เพจ เฟซบุ๊ก วัดสามพระยาวรวิหาร ณ โอกาสนี้ค่ะ